เตรียมเฮบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน สิบห้า พฤษภาคม หกห้า นี้ ผู้สูงอายุรับเงินเพิ่ม กดเงินใช้ได้เลย
อัปเดตตารางการจ่ายเงินสำหรับบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในครึ่งหลังเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังคงเหลือสิทธิ์ในการโอนเงินอีก สาม วันนะคะ แล้วก็ในส่วนของการโอนเงินในครั้งนี้มีทั้งหมด สี่ รายการที่จะได้รับการโอนเงินและที่สำคัญ คนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มนี้กลุ่มเดียวจะได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินพิเศษเพิ่มค่ะ เริ่มกันวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังคงเหลือการโอนเงินเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพให้กับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนละ ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาท ซึ่งจะมีการเติมนะคะในส่วนของงวดที่สอง ผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และก็มีบัตรคนจนค่ะ ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ยินดีด้วยนะคะ
หากมีข้อสงสัยสามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของกรมบัญชีกลางค่ะ ทั้งนี้ผู้มีสิทธิ์สามารถติดตามข่าวสารของกรมบัญชีกลาง ได้จากช่องทางต่างๆของกรมบัญชีกลาง เช่น Facebook YouTube Instagram Twitter และ ซี จี ดี Application หรือโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Call Center ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์เก้า สองสามสี่เก้า และ Call Center กรมบัญชีกลาง ศูนย์สอง สองเจ็ดศูนย์ หกสี่ศูนย์ศูนย์ ในวันและเวลาราชการ